อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อบ้านนะคะ หากคุณยังไม่ชมคลิปนี้ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว ดีไซน์สไตล์นอร์ดิก บ้านสวย ทำเลดีฮวงจุ้ยดี อยู่ติดถนนใหญ่สายลพบุรีราเมศที่นี่เลยนะคะ ประกายทองวิวท่านางหอม ในวันนี้นะคะพี่กุยนะคะจะพาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวสไตล์นอร์ดิกที่ประกายทองวิวท่านางหอมนะคะ มีบ้าน Type A แล้วก็ Type B นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ที่พี่กุยยืนอยู่นี้นะคะ ก็เป็นบ้าน Type A พื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้2คัน แล้วก็มีพื้นที่ด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ เป็นพื้นที่สวนนะคะ เราสามารถที่จะจัดสวนนะคะ ตกแต่งเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ได้นะคะ พื้นที่ด้านข้างกว้างๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะพาไปชมด้านในกันนะคะ นี่นะคะห้องรับแขกของเราพื้นที่ของเราเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพดานสูงพิเศษอีกด้วย นี่มีประตูบานใหญ่นะคะ ชุดใหญ่เลยเรามีมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เรามีหน้าต่างนะคะ สามารถที่จะมองออกไปชมวิวด้านนอกได้นะคะ ห้องรับแขกที่ใหญ่เนี่ยดูสิคะเราวางโซฟาชุดใหญ่นะคะ วางโต๊ะกลางแล้วก็มีชั้นวางของโต๊ะวางของนี่นะคะ ติดผนังนะคะ เราทำเป็น guideline ให้ลูกค้าได้ดูนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะนี่ที่วางทีวี โต๊ะวางทีวีสวยงามมากๆเลยนะคะ ติดทีวีจอใหญ่ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนั่งชมทีวีนะคะ ระยะโอเคเลย เพราะว่าห้องมันกว้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะจากห้องรับแขกเชื่อมต่อกับส่วนรับประทานอาหาร สวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ พื้นที่เยอะพื้นที่กว้างขวางเพียงพอที่จะให้คุณลูกค้านะคะ สามารถที่จะวางโต๊ะชุดรับประทานอาหาร จะเป็น4ที่นั่งหรือว่า6ที่นั่งก็ได้นะคะส่วนเชื่อมต่อกับเฉลียงนะคะ สามารถที่จะเปิดออกไปนั่งจิบกาแฟด้านนอกก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะมีเฉลียงด้วย มีประตูเปิดออกไปนะคะ แล้วก็เรามีแถมมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วส่วนตรงนี้ที่เป็นส่วนรับประทานอาหารนะคะ ก็เชื่อมต่อกับส่วนห้องครัว ซึ่งให้ความสะดวกสบายกับผู้อยู่อาศัยมากๆเลยนะคะ ส่วนห้องครัวของเราเนี่ยมีหน้าต่างเปิดรับลมรับแสงฝ้าเพดานเราสูงเห็นไหมคะโปร่งมากๆเลย ก็เชื่อมต่อนะคะกับพื้นที่ซักล้างนะคะ พื้นที่ซักล้างของเราก็กว้างมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะต่อเติมครัวด้านหลังได้เลย เพราะว่าเรามีวางระบบท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้ง มีปลั๊กให้เรียบร้อย ที่สำหรับวางถังเก็บน้ำนะคะ เครื่องปั๊มน้ำเราจัดวางไว้ให้เรียบร้อยเลย พื้นที่รอบบ้านเดี่ยวของเราเนี่ยเนื้อที่เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอนต่อไปอีกนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะพี่กุยนั่งอยู่ที่ห้องนอนใหญ่หรือว่า Master Bedroom นะคะ ห้องนอนใหญ่นี้นะคะ เราสามารถที่จะวางเตียง 6 ฟุตแบบใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ ยังมีตู้เสื้อผ้าบานใหญ่อีกนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างนะคะ รอบด้านเลยนะคะ สามารถที่จะชมสวนได้นะคะ ดูฝ้าเพดานของเรานะคะสูงมากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ที่อยู่ห้องนอนใหญ่ห้องนี้เนี่ยมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ให้คุณลูกค้าได้นั่งแต่งหน้า แล้วเราก็ยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วย ห้องนอนใหญ่นะคะของเราหรือว่า Master Bedroom นะคะ เรามีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำกว้างขวางมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมมีช่องหน้าต่างด้วยนะคะ แล้วก็ในห้องน้ำเนี่ยเราทำชั้นสำหรับให้คุณลูกค้าได้วางของนะคะ วางแชมพูสบู่นะคะ นี่เราให้กระจกบานใหญ่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็มีปลั๊กเผื่อคุณลูกค้าสามารถที่จะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ นี่พร้อมใช้เลยเห็นไหมคะ อุปกรณ์ในห้องน้ำของเราก็ได้มาตรฐานนะคะ สวยงามมากๆเลย พื้นก็กันลื่น พร้อมใช้สะดวกสบายมากๆเลย Master Bedroom ของเราบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปชมห้องนอนด้านซ้ายด้านขวา หรือว่าจะเป็นห้องนอนลูกชายลูกสาวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน โอเค เดี๋ยวพี่กุยนะคะ จะพาทุกคนนะคะมาชมห้องนอนด้านซ้ายด้านขวากันนะคะ เดี๋ยวพาชมห้องน้ำก่อนกันแล้วกันนะคะ นี่นะคะห้องน้ำของเรานะคะ ห้องนี้ก็มีอุปกรณ์นะคะ ครบครันเช่นเดียวกัน แล้วเราก็ยังมีหน้าต่างนะคะ นี่มีหน้าต่างสามารถที่จะเปิดรับลมรับแสงเรามีมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ พื้นในห้องน้ำก็กันลื่นนะคะ นี่นะคะ พื้นกันลื่นด้วย มี stop valve นะคะ ตามมาตรฐานของประกายทองเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กุ๋ยจะพาไปชมห้องนอนนะคะ นี่ห้องนอนนี้นะคะคือเราทำเป็น guideline นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะวางเตียง 5 ฟุตได้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านี่นะคะ 3 บานเลย ยังมีชั้นวางของมีตู้วางของนะคะ ชั้นล่างนะคะ ชั้นบน แล้วก็มีช่องหน้าต่างเนี่ยสามารถที่จะเปิดรับลมรับแสงนะคะ มีมุ้งลวดให้ด้วย take view ด้านนอกได้เลยนะคะ สบายมากๆเลยนะคะ กับฝ้าเพดานที่สูง แล้วเดี๋ยวพี่กุ๋ยนะคะ จะพาไปชมอีกห้องนึงนะคะ เชิญเลยค่ะ มาห้องนี้เลยค่ะนะคะ โอ้ห้องนี้นะคะ ห้องนี้เนี่ยเราวางเตียง 5 ฟุตเห็นไหมคะ นี่เตียง 5 ฟุตสบายสบายสามารถที่จะวางตู้เสื้อผ้า บานใหญ่ 3 บาน มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะโหสบายน่านอนมากๆเลยนะคะ ยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้เห็นไหมคะนี่หัวเตียงเราก็สามารถที่จะติดภาพได้สวยงามนะคะ นี่แล้วก็มีหน้าต่างสามารถที่จะมองออกไปนะคะ เห็นวิวภายนอก เรามีมุ้งลวดนะคะ ให้ทุกช่องเลยนะคะ นี่มุ้งลวดเห็นไหมคะ ห้องนอนของเราทุกห้องนะคะ ฝ้าเพดานสูงนะคะ บ้านประกายทองวิวท่านางหอมของเราบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวนะคะ สไตล์นอร์ดิก มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจอดรถได้ 2 คันนะคะ แล้วก็มี 1 ห้องครัว มีส่วนรับประทานอาหาร แล้วก็มีส่วนครัว สามารถที่จะเชื่อมต่อกับเฉลียงได้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะฝนตกนิดนึงนะคะ พี่กุ๋ยขออนุญาตกางร่มแล้วกันนะคะ เราจะพาไปชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียว Type B กันนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่จอดรถได้2คันนะคะ กว้างมากๆเลย เรายังมีพื้นที่ด้านข้างบ้านสามารถที่จะปลูกไม้ดอกไม้ประดับปลูกหญ้านะคะนี่นะคะ จัดเป็นทางเดินแบบนี้ก็ได้ ส่วนข้างบ้านของเราเห็นไหมคะ พื้นที่เยอะมากเลย รั้วของเราก็สูงด้วย ปลอดภัยแล้วก็เป็นส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่กุ๋ยนะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในบ้านกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่กุ๋ยจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมในบ้านกันนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือบ้าน Type B ของเราบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ เรามีหน้าต่างนี่เปิดกระจกแล้วก็ปิดมุ้งลวดได้เลย จะเห็นกระจกทรงสูงของเราด้านบนนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อมาถึงด้านล่างทำให้ห้องของเราเนี่ยดูโปร่งนะคะ เรายังมีช่องหน้าต่างนะคะซึ่งเป็นบานกระทุ้งเห็นไหมคะนี่เปิดได้นะคะ แล้วก็ปิดมุ้งลวดได้อีกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะโถงของเราสูงมากๆเลยนะคะทำให้บ้านเราเนี่ยดูโปร่งน่าอยู่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะเราจัดแต่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเป็น guideline พื้นที่ใช้สอยเนี่ยยังสามารถที่จะจัดวางของใช้อะไรต่างๆ ได้อีกมากมายเนี่ยเห็นไหมคะ built-in ของเราสวยงามมากๆเลย นี่ก็คือเป็นแผงนะคะที่สามารถที่จะตั้งทีวีจอใหญ่ได้เลย แถมยังมีชั้นเก็บของได้ด้วย สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้เห็นไหมคะ เรา built-in ให้คุณลูกค้าได้เห็นเนี่ยมีประตูนะคะกั้นกับส่วนห้องนอน ส่วนห้องครัวแยกเป็นสัดเป็นส่วน พอเราเปิดมาแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นนะคะนี้เป็นส่วนรับประทานอาหาร ซึ่งสามารถที่จะมองออกไปนะคะ ผ่านกระจกหน้าต่างเห็นโรงจอดรถนะคะ สามารถมองเห็นว่าใครไปใครมาก็มองเห็นนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะวางนะคะ เก้าอี้นะคะได้ถึง 6 ที่นั่งเลยนะคะ กว้างมากๆเลย ส่วนนี้นะคะก็มาเชื่อมต่อกับส่วนครัว แล้วก็อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวพี่พาชมนะคะ นี่ห้องน้ำของเรากว้างขวางมากสบายมากๆเลย เห็นไหมคะเนี่ยเราจัดทำนะคะเบิ้ลผนังออกมาเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าได้วางนะคะ ของขวดสบู่แชมพูอะไรได้นะคะ แล้วมีช่องหน้าต่างนะคะ สามารถที่จะเปิดรับลมรับแสงได้ด้วยนะคะ มีโถสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างหน้า อุปกรณ์ครบพร้อมเนี่ยกระเบื้องติดผนังเนี่ยเราก็ใช้แผ่นใหญ่ด้วยนะคะ เป็นแกรนิโต้60x60 เห็นไหมคะ เราปูจนถึงฝ้าเลย เดี๋ยวจากห้องน้ำนี้นะคะ พี่กุ๋ยจะพาไปดูห้องครัว ส่วนครัวของเราเห็นไหมคะ สวยงาม เคาน์เตอร์ครัวของเรานะคะเนี่ยเราปู top ด้วยแกรนิโตลายหินอ่อนนะคะ ซึ่งสอดรับกับผนังนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ใต้ เคาน์เตอร์นะคะเราก็มีบานซิงค์ให้ด้วยนะคะสามารถที่จะเก็บของใช้ได้อันนี้เราทำให้ดูเป็น guideline นะคะห้องครัวของเราเนี่ยมีความโปร่งมากเลยนะคะจะเห็นได้ว่ามีหน้าต่างนะคะแล้วเดี๋ยวพี่กุ๋ยจะพาไปชมส่วนซักล้างนะคะนี่นะคะส่วนนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ซักล้างเห็นไหมคะพื้นที่ซักล้างของเรากว้างขวางมากเลยนะคะแล้วส่วนกำแพงของเราเนี่ยสูงนะคะเป็นส่วนตัวนะคะแล้วเรายังมีนะคะวางระบบท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งมีปลั๊กให้ด้วยนะคะแล้วเราก็ยังมีด้านนี้นะคะที่วางถังเก็บน้ำเครื่องปั๊มน้ำเรามีฐานรองรับให้เรียบร้อยนะคะจะต่อเติมก็ได้นะคะแล้วพื้นที่หลังบ้านด้านซ้ายด้านขวานะคะสามารถที่จะปลูกพืชผักสวนครัวก็ได้เดี๋ยวพี่กุ๋ยนะคะจะพาเข้าไปชมห้องนอนอีก3ห้องนะคะที่ยังไม่ได้ชมนะคะเดี๋ยวพี่กุ๋ยจะพาไปค่ะถัดจากห้องครัวนะคะเดี๋ยวพี่กุ๋ยจะพาทุกคนนะคะมาชมห้องนอนลูกๆกันค่ะนี่เลยน่ารักมากๆเลยสีสันสดใสเห็นไหมคะประตูหน้าต่างของเราบานใหญ่เลยนะคะสามารถที่จะมองออกไปด้านนอกนะคะเห็นที่จอดรถนะคะคุณพ่อคุณแม่มานะคะหรือว่าเพื่อนบ้านมานะคะก็มองเห็นชัดเจนนะคะแล้วด้านนี้ก็ยังมีหน้าต่างสามารถมองออกไปเห็นวิวสวนเห็นไหมคะมีหน้าต่างบานกระทุ้งแล้วก็ปิดมุ้งลวดนะคะเพื่อที่จะได้รับลมรับแสงนะคะน่านอนมากๆเลยสีสันสดใสนะคะห้องนี้สามารถวางเตียง5ฟุตก็ได้นอกจากเตียงนี้แล้วนี่โต๊ะเห็นไหมคะลูกๆนั่งทำการบ้านได้สบายเลยนะคะมีตู้วางของนะคะมีปลั๊กให้เรียบร้อยเห็นไหมคะนี่นั่งทำการบ้านสบายๆเลยนะคะยังวางตู้ใส่เสื้อผ้าได้อีกนะคะโหสวยมากเลยพร้อมใช้เลยนะคะหลังตู้สามารถวางของวางรูปวางอะไรได้หมดเลยเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกห้องหนึ่งนะคะเป็นห้องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันจริงๆเป็นเบดรูมเป็นห้องนอนแต่ห้องนี้เราทำเป็นห้องทำงานแบบนี้นะคะดัดแปลงมาเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะเห็นไหมคะมีหน้าต่างสามารถที่จะมองออกไปนะคะเห็นวิวสวนนะคะหน้าต่างบานใหญ่เลยมีมุ้งลวดให้ด้วยนะคะนี่นะคะนั่งทำงานสวยๆเลยสวยงามมากๆนะคะห้องเรากว้างมากเลยนะคะแล้วก็เดินมาด้านนี้นะคะก็จะเห็นชั้นวางของสามารถที่จะวางเอกสารอะไรก็ได้แจกันดอกไม้หรือว่าจะวางของเอกสารไว้ด้านบนนี้ก็ยังได้เลยนะคะตู้นี้ก็สามารถที่จะเปิดเก็บของได้นะคะเสร็จจากห้องนี้นะคะเดี๋ยวพี่กุ๋ยจะพาไปดูห้อง Master Bedroom นะคะไปดูกันห้อง Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ของเรานะคะจัดทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in โอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะเราวางเตียง king size เตียง6ฟุตแล้วก็เราบิวตู้เห็นไหมคะตู้สูงชนถึงฝ้าเลยดูไม่ออกเลยเห็นไหมคะว่าเป็นตู้นะคะเนี่ยถ้าไม่บอกจะไม่รู้นะว่าเป็นตู้นี่เปิดให้ดูเห็นไหมคะสวยไหมคะ สามารถที่จะใส่เสื้อผ้าได้มากมายเลยนะคะด้านบนเราก็สามารถที่จะเก็บของที่แบบนานๆใช้ทีนะคะสามารถที่จะเก็บได้จนถึงด้านบนเลยแล้วยังมีหน้าต่างอีกสามารถที่จะเปิดออกไปนะคะชมวิวด้านนอกได้นี่เปิดหน้าต่างรับลมรับแสงเรามีมุ้งลวดแถมให้ด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะแล้วอันนี้นะคะทำ built-in ให้ดูเป็น guideline นั่งได้ด้วยนะคะนี่ยังมีพื้นที่ให้สำหรับทำม้านั่งนะคะให้เราได้นั่งได้ด้วยนะคะนี่แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้งนี่ก็ใช้งานได้นะคะสวยงามเห็นไหมคะเราทำสูงชนถึงฝ้าเลยนะคะตกแต่งผนังจะเห็นได้ว่าบ้านของเรานะคะฝ้าเพดานสูงมากๆห้องนี้เป็นห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ master bedroom นี้มีห้องน้ำในตัวกว้างขวางมากนะคะเหมือนโรงแรมมากๆเลยสวยงามมากผนังเราก็สวยเห็นไหมคะแล้วก็เรามีกระจกบานใหญ่ด้วยเราก็มีชั้นวางของนะคะให้คุณลูกค้าได้รับความสะดวกสบาย มีช่องหน้าต่างนะคะเปิดรับลมรับแสงได้มีมุ้งลวดนะคะกันยุงกันแมลงแล้วผนังนี่นะคะอันนี้เป็นแกรนิโต้นะคะแกรนิโต้ไซส์ใหญ่ขนาด60 x 60 สูงชนถึงฝ้าเลยนะคะพื้นของเรากระเบื้องกันลื่นด้วยแล้วก็สวยงามด้วยนะคะสีก็เข้ากันนะคะจะเห็นได้ว่าห้องนอนใหญ่ของเรา master bedroom ของเรานะคะกว้างขวางมากนะคะคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหาบ้านนะคะบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสไตล์นอร์ดิกของเราบ้านหลังนี้ Type B 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจอดรถได้ 2 คันมีแยกครัวเป็นสัดส่วนนะคะมีส่วนรับประทานอาหารนะคะน่าอยู่มากๆนะคะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ดูคลิปนี้นะคะสำหรับบ้าน Type A แล้วก็ Type B นะคะบ้าน Type A เนี่ยซึ่งเราตกแต่งบ้านนะคะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะให้คุณลูกค้าได้เห็นเป็น guideline กันแล้วส่วนบ้าน Type B นะคะที่พี่กุ๋ยพามาชมนะคะก็จะเป็นบ้านที่แต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะเรามีส่วนกลางนะคะที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าในหมู่บ้านซึ่งทางเข้าของเรานะคะกว้างมากๆเลยนะคะแล้วเข้ามาด้านในนะคะก็จะมาเจอกับคลับเฮาส์ของเรานะคะในคลับเฮาส์ก็จะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสรองรับคุณลูกค้าในหมู่บ้านนะคะในสวนส่วนกลางของเราก็มีนะคะสนามเด็กเล่นนะคะให้คุณลูกค้าในหมู่บ้านนะคะสามารถที่จะพาบุตรหลานของท่านนะคะมาเล่นในสวนได้นะคะส่วนในถนนในหมู่บ้านของเรานะคะสามารถที่จะเวียนได้รอบโครงการเลยนะคะเพราะว่าถนนเรากว้างมากๆเลยนะคะโครงการของเรานะคะก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะมีการเข้าออกนะคะโครงการด้วยระบบคีย์การ์ดก็ยังมีกล้อง CCTV นะคะในโครงการนะคะทำให้ความปลอดภัยของลูกค้านะคะได้รับความมั่นใจมากยิ่งขึ้นทำเลของโครงการของเรานะคะเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะฮวงจุ้ยดีนะคะเพราะว่าด้านหลังของโครงการของเราพิงเขาด้านหน้าเป็นทะเล นะคะฮวงจุ้ยนี้นะคะเป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากๆ เป็นทำเลที่ใครมาอยู่แล้วนะคะ จะได้รับเงินทองไหลมาเทมามั่งคั่งร่ำรวยมั่งมีกันทุกคนเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านอย่าลืมนะคะ มาชมโครงการบ้านประกายทองวิวท่านางหอมของเรา โครงการนี้นะคะ เรามีบ้านเดี่ยวทั้งโครงการมาชมดูได้เลยนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ จองวันนี้รับสิทธิ์โปรโมชั่นส่วนลดกว่า 200,000 บาท พร้อมของแถมสุดคุ้ม ฟรีทอง 1 บาทเมื่อโอนภายใน 30 วัน ฟรีแอร์ 12,000 BTU 2 ตัว ฟรีปั๊มและถังเก็บน้ำ 700 ลิตร ฟรีมิเตอร์ไฟฟ้า 15 แอมป์ฟรีมิเตอร์น้ำ ฟรีลอตเตอรี่ 10 ใบ ได้ลุ้นรางวัลที่ 1 ฟรีเคาน์เตอร์ครัว ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนสำหรับบ้านราคาไม่เกิน 3 ล้านบาท เรามีทีมงานพร้อมจัดหาธนาคารให้กู้ เพื่อให้คุณลูกค้าได้รับความสะดวกและให้ความมั่นใจค่ะ อย่าลืมติดตามกันได้นะคะที่ www.prakaithong.com ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันนะคะ